ถั่วฝักยาวปลูกง่ายรายได้งาม ตามผมไปดูกันครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเรานะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกันอีกแล้วกับช่องสวนธนา พาเพลินกับผมนายธนานะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพามาปลูกถั่วฝักยาวกันนะครับ เพราะว่าที่สวนธนาของเราเนี่ยนะครับ ใช้ถั่วฝักยาวเป็นพืชรายวันนะครับ เป็นพืชที่สามารถทำเงินได้ดีทีเดียว แต่ว่าดูแลง่าย มีวิธีขั้นตอนการทำยังไง ตามผมไปดูกันครับสำหรับขั้นตอนและอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากครับคุณผู้ชม อย่างแรกนะครับ เรามีที่นะครับ เราต้องไถพรวน เตรียมดินให้เรียบร้อยนะครับ อย่างที่สองคือเมล็ดพันธุ์นะครับจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ผมใช้วันนี้เป็นเป็นถั่วประเภทถั่วเนื้อนะครับพันธุ์ทองเนื้อเก้านะครับ ถั่วมีถั่วเนื้อนะครับ จะฝักอวบๆใหญ่ๆเนื้อเยอะๆนะครับ กับอีกประเภทหนึ่งก็คือถั่วเส้น ถั่วเส้นนี้จะยาวๆนะครับ แล้วอุปกรณ์คู่ใจจอบครับผม ลงมือกันเลยครับผมจะทำเป็นคู่ๆไปนะครับ คุณผู้ชมจะห่างกันประมาณสักห้าสิบเซนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ จะขุดให้ตรงกัน แล้วผมจะนำเทปน้ำพุ่งนะครับ มาวางตรงกลางนี้นะครับ เพื่อให้น้ำพุ่งออกหาทั้งสองด้านนะครับ ที่สวนจะทำแบบนี้นะครับ
ช่วงหน้าแล้งนี่ผมจะไม่ยกร่องนะคุณผู้ชม เพราะว่าจะยกเฉพาะหน้าฝนนะครับ เพื่อป้องกันการเน่าแค่นั้นเอง
ก็จะใส่หลุมละประมาณ สองถึงสาม เม็ดนะครับ ไปเลยปึ๊บเรียบร้อยนะครับ
ถ้าคุณผู้ชมมีปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยคอก จะลองก้นหลุมด้วยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ค่อยลองเท่าไหร่นะครับ ผมจะรอให้ถั่วประมาณสักสิบกว่าวัน ผมถึงจะนำปุ๋ยมาใส่รอบโคนต้นแล้วก็พรวนดินทีเดียวเลยนะครับ เนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับ ถั่วประมาณสัก สิบถึงสิบห้า วันก็จะจะได้แบบนี้นะครับ ผมก็จะเอาปุ๋ยมาใส่รอบโคนต้นนะครับ แล้วก็ทำการพรวนดินนะครับ เป็นการกำจัดหญ้าไปในตัวนะครับ
ก่อนจะทำค้างเนี่ยนะครับ เราก็ต้องทำการพรวนดินก่อนครับกดกบโคนต้นให้เรียบร้อย อันขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของ เอ่อการกำจัดหญ้าไปด้วยในตัวนะครับ กว่าที่หญ้าจะเกิดขึ้นมาอีกรอบนึงเนี่ย ถั่วเราก็โตแล้วนะครับบังแสงแล้วไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทีนี้เราก็มาถึงขั้นตอนของการทำค้างแล้วนะครับ ก็จะตัดไม้ไผ่มาทำเสาความสูงประมาณสัก สองเมตรห้าสิบนะครับ เผื่อฝังไปด้วยสักฟุตหนึ่ง ก็จะตั้งเสาห่างประมาณสัก ห่างกันประมาณสัก สามถึงสี่ เมตรนะครับ หรือว่าคุณผู้ชมจะจัดตามความเหมาะสมของแปลงที่คุณผู้ชมทำ แบบนี้ก็ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ หลังจากนั้นเราจะนำไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ยาวๆมาทำเป็นราว มัด ติดกับหัวเสานะครับ ความสูงประมาณสัก สักเมตรแปดสิบหรือสองเมตรก็ได้นะครับ
ผมจะใช้ค้ำตรงกลางนะครับ แบบนี้ อันนี้เป็นค้างเดิมเรานะครับ เราไปรื้อมา ใช้แล้วใช้อีก เชือกนี้ก็ใช้ได้หลายรอบนะครับ แล้วก็มัดข้างบนอีก หนึ่งรอบเพื่อไม่ให้ อ่ามันดิ้นไปไหน นี่ สำหรับคู่นี้เราก็ให้ไต่ขึ้นตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้เราก็ ออกไป แค่นี้นะครับ ถ้าว่าหากว่ามันกว้างหรือยาวกว่านี้นะครับ ไม้ค้ำ ก็ควรจะทำเป็นระยะระยะนะครับ คุณผู้ชม ถ้ายาวสักห้าเมตรเนี่ยอาจจะต้องใช้ไอ้ตัวนี้สามตัวนะครับ หัวกลางท้าย จะดีมากครับ รับน้ำหนักไม่ไหวเลย ลูกไส้ลาบ่ไปหน้าน้ำแม่ ครับ เสร็จเรียบร้อย สำหรับการ ผูกนะครับ จะเลือกต้นที่แข็งแรงนะครับ มัดไว้ตรงโคนนะครับ แค่นี้เสร็จเรียบร้อย
เสียงสีเข่าบ่นะ
เชียงสีเข่าครับ
เสือกเก่า
เสือกเก่าครับ
อยากเล่นน้ำแล้วห่อน
ฮ้อนเอ้ยมันมีบ่มีแดดบ่ได้เล่นน้ำแล้ว
แดดเบิด มันแดงแล้ว
เชือกที่ใช้นะครับก็จะเป็นเชือกแบบนี้นะครับ ไม่แนะนำให้ใช้เชือกที่เป็นเชือกไนล่อนนะครับ เพราะว่ามันจะลื่นนะครับ ถั่วจะไม่ค่อยเกาะนะครับ เห็นชัดไหมคุณผู้ชม นะครับ สามารถใช้ได้หลายรอบครับ เนี่ยใช้แล้วใช้อีกเวลารื้อก็รื้อง่ายนะครับ ใช้เป็นเชือกคล้ายๆที่เขาใช้ตามโรงเมลอนนะครับคุณผู้ชมแบบนี้ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ นี่ครับ เวลาที่เราจะรื้อเราก็กระตุก ตรงปลายออกนะครับแล้วก็ ดึงเชือกลูดออกเลยก็จะง่ายดีนะครับ ก็อาจจะมีไม้ค้ำบ้างเป็นระยะระยะนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้ทั้งหมด อันนี้คือวิธีให้น้ำของผมนะครับคุณผู้ชม ผมใช้เป็นสายน้ำพุ่ง นี่นะครับ ผมจะปลูก เอ่อไม่ไม่ใช้แปลงขนาดกว้างนะครับ เพราะว่า ผมจะให้สายเขา ไม่ยาวมากนะครับทำให้น้ำพุ่งแรง เวลาที่ถั่วขึ้นค้างสูงๆนะครับน้ำที่พุ่งออกมาเนี่ยมันจะโดนกับใบโดนกับ เถาของถั่วนะครับก็จะไหลลง เอ่อตรง ตรงโคนของถั่วพอดีนะครับ ผมก็จะจับคู่แบบนี้เลย อันนี้ใช้เวลาในการให้น้ำก็ ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีต่อวันนะครับ ประหยัดเวลาด้วยครับ วิธีเอาถั่วขึ้นค้างนะครับ ถ้าเป็นค้างไม้เนี่ยเขาจะขึ้นเองนะครับแต่ว่าถ้าเป็น ค้างที่เป็นเชือกแบบนี้ก็ช่วยเขานิดนึง เดี๋ยวเขาก็ขึ้นไปได้เอง ก็จะพันๆมาอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับธรรมชาติของเขาเดี๋ยวเขาก็ จัดการตัวเขาเองได้ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เกือบเดือนแล้วนะครับ สังเกตว่าถั่วก็ ขึ้นกำลังจะถึงค้างแล้วด้านบนแล้วนะครับ ในส่วนของ แหนงแขนงนะครับ ถั่วฝักยาวเนี่ยแขนงยิ่งเยอะผลผลิตก็ยิ่งเยอะด้วยนะครับ วิธีการที่เราจะได้แขนงมาเยอะๆเนี่ย ใช้สูตรของน้ำหมัก ตัวฮอร์โมนไซโตไคนินที่ผมสอนไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ คุณผู้ชมลองย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับ เราฉีดจังหวะนี้นะครับ ถั่วจะแตกกอเยอะนะครับไม่ใช่แตกกอถั่วจะแตกแขนงเยอะนะครับเนี่ยมันจะแตกมาอย่างนี้แล้วเราก็ เอาพันๆขึ้นไปนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะขาดครับเชือกแข็งแรงมากนะครับ แล้ว ครับสังเกตว่าดอก กำลังจะมาแล้วนะครับ อีกประมาณสักสิบห้าวันนะครับถั่วแปลงนี้ก็จะได้เก็บ นะครับผม เดี๋ยว ในคลิปต่อไปนะครับรอให้มีผลผลิตออกมาแล้วผมจะ มาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบพระคุณที่ให้การรับชมนะครับถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ